คริสเตียน ฟ็อก เหยี่ยวข่าวชาวเยอรมันระบุ แมนซิตี้มองว่าจามาล มูเซียล่าคือตัวแทนที่เหมาะสมของเควิน เดอ บรอยน์ หลังจากอนาคตของดาวเตะชาวเบลเยียมเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แมนเชสเตอร์ซิตี้กำหนดให้จามาล มูเซียล่าดาวเตะบาเยิร์นมิวนิกเป็นเป้าหมายหลักสำหรับภารกิจการหาตัวแทนของเควิน เดอ บรอยน์ ตามรายงานของคริสเตียน ฟ็อกนักข่าวจากบิวสื่อชื่อก้องของเยอรมนี เดอ บรอยน์เหลือสัญญากับแมนซิตี้จนถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ปีหน้าและอนาคตของเขาก็ถือเป็นประเด็นดังในระดับหนึ่ง หลังมีข่าวว่าอัลอิติฮัดอยากได้เขาไปร่วมทีม โดยถึงแม้เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้จะเคยบอกว่าไม่คิดปล่อยดาวเตะชาวเบลเยียม แต่หลายคนก็มองว่ายังมีโอกาสที่แข้งวัย สามสิบสาม ปีจะย้ายไปเล่นในซาอุดีอาระเบียอยู่ เรื่องดังกล่าวทำให้แมนซิตี้เริ่มมองหาคนที่อาจจะเป็นตัวแทนของเดอ บรอยน์และเชื่อว่ามูเซียล่าเหมาะกับบทบาทนั้น โดยเดิมทีมูเซียล่าก็เคยฝึกฝีเท้าอยู่ในอังกฤษพักหนึ่ง แถมสัญญาของแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกับบาเยิร์นก็จะหมดลงในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก แล้วด้วย แฟนๆ แมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ